ครับ วันนี้เราจะมาแต่งค่าวต่อนะครับ ตะวานี่ได้จบไปแล้วนะครับ ค่าวก้อมตะวาเนี่ยคือบาทเดียวนะครับ ถ้าจะเอาบาทเดียวเนี่ยก็เอาแค่เนี้ยแหละครับ ค่าวก้อม เฮ่งใส่ยูทูบ มุบมับมุมหม่ำ หื้อหมดกู้กำ เดียวบ่มีไผอู้นะครับ ถ้าจะเอาจบก็มุ้ยก็ได้ ลำพันนะครับ ลำพัน โดยที่ซ่อนเงื่อนไว้นิดหน่อย อย่างเนี้ยนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าจะเขียนต่อนะครับ เขียนต่อเขาก็เอาบาทสองมาแปะนะครับ อันนี้คือบาทก้อมนะครับ ค่าวมันมีอยู่สามบาทนะครับ บาทก้อม บาทสลัดขึ้น แล้วก็บาทสลัดลงนะครับ ทีนี้เรามาเอาบาทสลัดขึ้นเนี่ยมาแปะนะครับ คือบาทสองเนี่ยนะครับ บาทที่สองเนี่ยนะครับ ฉันทลักษณ์ก็เป็นแบบเอี้ยแหละครับ ตรงวรรคที่สี่เนี่ยมันจะมีสองกำนะครับ มันจะมีเสียงสลัดขึ้นแล้วก็เสียงตรีนะครับ บาทที่หนึ่งเนี่ยครับ บาทแรกเนี่ยนะครับ จะเน้นนะครับ เน้นเสียงจัตวานะครับ ตรงนี้นะครับ เน้นเสียงจัตวาตรงนี้นะครับ เพื่อเอาไปจ๊อยนะครับ ขับขานจ๊อยนะครับ แต่ถ้าบ่ได้จริงๆ ก็เอาเสียงสามัญก็ได้นะ แต่มันเสียงสามัญมันเอื้อนบ่ได้นะครับ มันสู้เสียงจัตวาบ่ได้นะครับ ต้องเน้นนะครับ หาเสียงจัตวาให้ได้นะ ตรงนี้นะครับ ท้ายวรรคที่สองนี่ก็จะลงด้วยเสียงโทพิเศษนะครับ มันจะต้องสัมผัสกับท้ายบาท วรรคที่สี่ของบาทก้อมเนี่ยนะ เห็นไหมครับ มันจะเป็นลักษณะอย่างอี้ตลอดไปนะครับ ค่าวจ๊อย ค่าวทำนองหมู่อย่างอี้นะ ค่าวล้านนา ค่าวจ๊อยเนี่ยนะ มันจะสัมผัสอย่างอี้ตลอดนะครับ ทุกวรรคที่จะเอามาต่อต้องสัมผัสแบบอี้นะฮะ ตัวท้ายวรรคจะต้องมาสัมผัสตัวกลางวรรค ก็คือวรรคที่สองเนี่ยตลอดไปนะครับ บ่ว่าจะเอาหยังมาต่อก็จ้างนะครับ นะครับ เน้นเสียงโทพิเศษนะฮะ ระหว่างเดินจากวรรคที่หนึ่งมาที่วรรคที่สองเนี่ย บ่สัมผัสก็ได้นะครับ ตรงนี้นะฮะ หรืออาจจะสัมผัสแบบเนื้อเรื่อง อู้กันไปยาวๆ เนี่ย เป็นเรื่องยาวๆ ยาวๆ ก็ได้นะครับ หรืออาจจะสัมผัสได้ก็ดีนะครับ ด้วยสัมผัสด้วยอักษรนะฮะ สำหรับท้ายวรรคที่ 3 นะ เป๋นเสียงสามัญนะครับ ต้องลงเสียงสามัญนะ เพราะว่ามันจะต้องจัตวาขึ้นมาโท หันก่อฮะ โทพิเศษแล้วก็ลงมาสามัญนะฮะ แล้วขึ้นไปตรีนะฮะ แบบเนี้ยนะ มันจะกระดกขึ้นไป ดกขึ้น ดกขึ้น ดกขึ้นลง ขึ้นลงอย่างเงี้ยนะครับ ลักษณะพระของค่าวนะครับ ในโบราณเปิ้นเนี่ย ระหว่างท้ายวรรคที่ 2 กับที่ 3 นี่ บางครั้งก็บ่สัมผัสก็ได้นะครับ เปิ้นบ่ได้เน้นเหมือนกับไอ้วรรคบาทก้อมนี่นะครับ วรรคบาทก้อมนี่ ตรงนี้จะต้องสัมผัสนะครับ เน้นนะครับ เน้นสัมผัสนะ ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ สำหรับวรรคสลัดขึ้นนั่นนะ ตรงนี้บ่เน้นนะครับ แต่สมัยใหม่นี่เฮาก็ควรจะใส่ไปหื้อมันสัมผัสเหียนะครับ หรืออาจจะดัดแปลงอย่างอื่นเพื่อหื้อมันเป๋นเรือโยงพ่องอย่างพ่องก็แล้วแต่นะครับ สำหรับวรรคสุดท้ายมีสองตั๋วนะครับ เอกตรีจะดีที่สุดนะครับ แต่ถ้าบ่ได้ก็บ่เป๋นหยังนะครับ เอาเสียงอื่นก็ได้นะครับ แต่ท้ายนี่ต้องเป๋นเสียงตรีนะครับ ต้องเน้นเสียงตรีนะครับ เอามาแต่งต่อเลยนะครับ เฮ่งใส่ยูทูบ มุบมับมุมหม่ำ หื้อหมดกู้กำ เดียวบ่มีใผอู้นะครับ อันนี้คงจะเป๋นเกี่ยวกับเรื่องภาษาล้านนานะครับ เมินไปจะเผียน เมินไพจะเผียน อันนี้โบราณเปิ้นก็เขียนนะครับ บ่ใจ้ว่าผมมาเขียนคนเดียวนะ ผมก็เขียนตวยโบราณเปิ้นเหมือนกั๋นนะครับ มันเพี้ยนนะครับ เพี้ยนกับเผียนอันเดียว บางครั้งเปิ้นก็เขียนเผียน บางครั้งเปิ้นก็เขียนเพี้ยนนะครับ มันเผียนกับเพี้ยนไปด้วยกั๋นนะครับ เอ้า ปริวรรตแบบตี้สองนะครับ เมิน เมินไป เมิน ก็ต้องเอาตั๋วปะนะครับ เอาตั๋วพอพานเนี่ยยืมมาเป๋นตั๋วปะนะ เมินไปจะเผียน จะก็ใส่สระอาเปิ้นเหีย ถ้ามันอั้นเป๋นจอพ่องอะหยังพ่อง มันจะยุ่งนะครับ เขียนจะนี่แน่นอนนะครับ เมินไปจะเผียนนะครับ จะเผียน มาเขียนเป๋นปริวรรตแบบตี้สามนะฮะ ต๋ามสำเนียงกำอู้นะฮะ เฮาฟังตางบนเปิ้นว่าจะใดล่ะ เมิน เมิน เมินได้ เมินไป ได้ยินว่าเมินไปอะครับ เอาตั๋วปอปามาเขียนเมินไป เฮาบ่ต้องไปผ่อบนละว่าเขียนจะใดนะ จะนะครับ จะ ถ้าอี้มันจะนะครับ เสียงเอกนะ ใส่ไม้จัตวาครับเนี่ย จะเผียน เผียน ไอ้เผียนนี่บ่ต้องใส่แล้ว มันจัตวาอยู่แล้วเผียนนะครับ ทีนี้เฮามาเอาวรรคตี้สองนะครับ จะต้องท้ายวรรคจะต้องสัมผัสกับตัวนี้นะครับ อู้ อันนี้จะต้อง สู้ มู่ กู้ อู้ จู้ นะครับ หมั่นเปียรนะครับ หมั่นเปียรนะครับ ตั๋วปะนั่นนะครับ หมั่นเปียรนะครับ เต็ก หมั่นเปียรเต็กจู้ เต็กจู้ โทพิเศษนะครับ จู้นะ มาเขียนเป๋นภาษาปริวรรตแบบตี้สองนะครับ หมั่นเปียร เขียนต๋ามเปิ้นนะครับ ตั๋วยืมตั๋วพอพานนี่มาแตนตั๋วปะนี่นะครับ ต้องเขียนอย่างอี้นะครับ หมั่นเปียรเต็กจู้ เอาต๋ามภาษาล้านนาตังบนปู้นนะ เปิ้นเขียนจะใดก็เอาตั๋วไปทดแทนนะครับ ทดแทนหื้อได้ สำหรับก๋านอ่านเนี่ย มาอ่านตังลุ่มเพ่นะครับ คนตี้บ่เกยเฮียนภาษาล้านนามา หมั่น หมั่น ฟังตังบนเปิ้นว่าใด เปิ้นว่าหมั่นเปียรนะครับ เปียร เฮาก็เปียรตวยนะครับ เอา บ่ต้องไปดูนะ ไปเขียนอย่างใดนะครับ หมั่นเปียร เต็กจู้ อันนี้มันเต็กธรรมดาครับ เต็ก อันนี้มันเต็กเสียงเอกนะครับ เต็ก เฮาได้ยินเสียงเต็กนะครับ เต็กก็อี้นะครับ จู้นะครับ ได้ยินว่าจู้นะครับ อันนี้เปิ้นอ่านว่าจู้นะครับ เสียงโทพิเศษนะครับ อันนี้ก็อ่านว่าจู้ เสียงโทพิเศษนะครับ แต่ถ้าเฮาเขียนอย่างอี้แหละ ตังลุ่มอ่านว่าไง จู้ เต็กจู้ จู้มันโทธรรมดานะครับ จู้ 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 เพราะนั้นเฮาหื้อเป๋นจู้ตังบนบ่อย่างไร เอาจุดใส่ครับ ต๋ามสไตล์ของผมครับ เสียงโทพิเศษนะ จู้นะครับ กำไทยวางจูนะฮะ อันนี้อ่านจะไทยก็ได้จะไตก็ได้นะครับ ถ้าอย่างนี้ไทยเลยก็จะต้องเขียนอี้นะครับ ไทยนะเอาตัวทะมาเขียนเลยนะครับ แต่ตัวนี้อ่านไทยก็ได้ไตก็ได้นะเพราะว่าโบราณพวกก็มา พวกก็เขียนกันได้นะครับ กำไทยวางจู ต้องเอาตัวจ้าเขียนนะครับเป็นเสียงสามัญนะครับวางจูนะครับ แต่ถ้าเอา ตัวจ้าเขียนนะครับ จู อันนี้มันจูนะครับ วางจูต้องเอาตัวจ้าเขียนนะครับวางจู กำเขาก็เขียนตัวเพื่อนนะเอาตัวกะเอาตัวคอควายไปแทนตัวกะนะครับ เอาตัวทอทหารแทนตัวตะนะครับจะไทยจะไตก็ได้นะครับ แล้วแต่ วางจูนะครับเอาตัวจ้านะอันนี้ตัวจ้านะครับ ตำบลบ้านอ่านได้นะครับกำไทยวางจูนะครับเขาก็มาเขามาต้องไปพอบนละได้ยินว่าอะไรกำกำเขียนอันนี้กำนะครับกำไทย ไทยวางจู เนี่ยอันนี้คือภาษาปริวาสแบบที่สามนะฟังอย่างเดียวนะครับเปิ้นว่าอย่างไรเราก็เอาภาษาไทยเขียนไปตามนั้นนะครับ คำนี้แหละฮะเอกตรีจะดีที่สุดนะถ้าบ่ได้ก็ อันอื่นก็มาเป็นอย่างครับเสียงอื่นก็มาเป็นอย่างเมินไปจะเพียน มันเปลี่ยนเต็กจู้กำไทยวางจู นักแต่ เอาเข้ามาได้ความหมายนะนักแต่ นักแต่นะครับ อันนี้ก็ต้องเอาตัวแทนทหารแทนตัวตะนะครับ นักนี่มาเปลี่ยนแล้วเขาได้ยินว่านักนักแต่ ได้ยินแต่นะครับได้ยินว่าเสียงออกแต่เขาก็อย่างนี้นะครับ ได้ละได้ละเห็นไหมได้ละได้ละ เมินไปจะเปลี่ยนมันเปลี่ยนเต็กจู้กำไทยวางจู นักแต่นะครับ สำหรับคนที่ใหม่ๆนะครับ ดูฉันทลักษณ์นะครับเปิ้นเน้นเปิ้นบังคับ เสียง จัตวาตรงไหนโทพิเศษตรงไหนตรีตรงไหนสามัญตรงไหนเอาไปใส่ตรงนั้นนะครับเอาหาให้ได้นะครับ แล้วท่านจะได้ ข้าวที่ ค่าวล้านนาตี้ถูกรูปแบบนะครับ เฮ่งใส่ยูทูบ มุบมับหมุมหม่ำ หื้อหมดกู้กำ เดียวบ่มีใผอู้ เมินไปจะเผียน มันเปียนเต็กจู้ กำไทยวางจู นักแต๊ นะครับ วันนี้เฮาได้ 2 บาทแล้วนะครับ วันพูกเฮาจะมาต่อแถมบาท คือบาทสลัดลงนะครับ แถมบาทนึ่งก็ได้ค่าว 3 บาทแล้วนะครับ พรุ่งนี้นะครับ